อัปเดต patch ใหม่ ROV ที่กำลังจะปรับเข้ามาในวันที่ สิบห้า นี้ จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง การปรับสมดุลฮีโร่จะเป็นอย่างไร ติดตามได้ใน ROV จึ๋งปั๋ง ก็เรียกได้ว่าในการปรับ patch ครั้งใหม่ที่จะมาถึงนี้เนี่ยถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของ ROV เลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูที่การปรับสมดุลฮีโร่กันเลยนะครับ ตัวแรกคือทีรีนะครับ ทีรีเนี่ยถูก nerf ให้ ultimate เนี่ยไม่มี ซี ซี แล้วนะครับ ส่วนตัวผมมองว่าอาจจะส่งผลกับตีรีค่อนข้างเยอะนะครับเพราะปกติตัวมันก็แทบจะไม่มี ซี ซี อยู่แล้ว เอาออกไปอีกยิ่งเล่นยากเข้าไปอีกนะครับ ตัวต่อมาเนี่ยก็คือชักนานะชักนาเนี่ยถูก nerf นะครับ โดยถูก nerf ความสามารถในการรับ damage ห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเหลือ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งบางลงมากๆเลยนะครับ น่าจะเล่นยากขึ้นกว่าเดิมแบบมากๆเลยนะครับจากปกติมันก็บางอยู่แล้ว ก็ไม่เข้าใจนะครับว่าจะ nerf ทำไม ปกติตัวมันก็แทบไม่มีคนเล่นอยู่แล้วนะครับ ในปัจจุบันนะใครยังเล่นชักนาอยู่เนี่ยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ ตัวต่อมานั่นคือราวิลนะครับ โดย buff ให้ passive เนี่ยแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งเมื่อเราคำนวณดีๆแล้วเนี่ย เมื่อเราไปที่ passive เนี่ยจะเป็นการยิงกระสุนมาครั้งละสามนัดใช่ไหมนะครับ ซึ่งหนึ่งนัดเนี่ยมันจะแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมนะครับ ถ้ารวมกันสามนัดก็เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งมันจะแรงมากๆเลยนะครับ อันนี้เราต้องมารอดูนะครับว่าราวินเนี่ยจะกลับเข้า meta ได้หรือเปล่านะครับ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าแรงมากๆเลยนะครับ ตัวต่อมาเนี่ยก็คือทอนะครับ โดยจะถูก buff ให้ตีแรงขึ้นประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งแบบ buff เหมือนไม่ buff เลยนะครับทุกคนนะแต่คงดีขึ้นแหละไม่ได้แย่ลงไปกว่าเดิม ตัวต่อมานะคือแรดนะครับ ได้รับการ buff นะครับให้ใช้ energy น้อยลง ก็ทำให้แรดเนี่ยสามารถต่อ combo ทำอะไรได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่ส่วนตัวผมมองว่า buff แค่เนี้ยอย่าอะไรก็ buff เลยนะครับ ตัวต่อมาเนี่ยก็คือแวนนะครับ ได้รับการ buff ความเร็วเคลื่อนที่นะครับ คือจากหนึ่ง stack เนี่ยจะวิ่งเร็วประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์นะกลายเป็น หกเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนตัวผมมองว่าแวนน่าจะเล่นง่ายขึ้นแล้วเก่งขึ้นไวมากๆเลยนะครับ จังหวะการไล่จวนและค้าศัตรูเนี่ยน่าจะง่ายขึ้นมากๆเลยในส่วนของการ buff nerf ฮีโร่เนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับ ต่อไปดูที่แผนที่กันเลย ซึ่ง map ใหม่ที่จะปรับเข้ามาเนี่ยก็เหมือนกับยก map ของ HOK มาวางเลยนะครับ แต่จะมีบางจุดเนี่ยที่ใน HOK มีแต่ใน ROV ไม่มีนะครับ เช่นจุด teleport บริเวณ offlane เนี่ยใน ROV เนี่ยยังไม่มีนะครับ แต่ว่าใน HOK เนี่ยมี ซึ่งในอนาคตอันใกล้เนี่ยก็น่าจะมาเหมือนกันนะครับ ซึ่ง map ใหม่ที่จะอัปเดตเข้ามาเนี่ยมันเหมือนกับ HOK มากๆนะครับ เรื่องพุ่มไม้ต่างๆเนี่ยก็เหมือนกันเลย ยิ่งบริเวณเลน off เนี่ยพุ่มไม้โคตรเยอะนะครับ บอกเลยนะครับว่า off สายแหลมเนี่ยต้องระวังตัวให้ดีนะครับพวกคุณเนี่ยอาจจะตายได้ง่ายๆเลย ส่วนเรื่องต่อมานะก็คือการเปลี่ยนแปลงของ buff Dark Slayer สิบห้า นาทีนะครับ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงในรอบนี้ผมมองว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับ เพราะการเปลี่ยนแปลงของ buff God Slayer ที่จะ buff เข้ามาใน patch หน้าเนี่ย ซึ่งจากเดิมเมื่อเราทำการสังหาร God Slayer ได้เนี่ย เราจะได้ buff ในการสร้างความเสียหายเวทใช่ไหมล่ะครับ แต่ปรับใหม่นะครับ เมื่อเราทำการสังหาร God Slayer ได้เนี่ย เราจะได้รับ buff ในการสร้างความเสียหายจริงรอบตัวในระยะ แปด เมตรนะครับ cooldown เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า วิเท่านั้นเอง ซึ่งมันโกงมากๆเลยนะครับ เพราะมันเนี่ยสามารถช็อตทั้ง creep แล้วก็ทั้งคนได้เลยนะครับ ซึ่งถ้าสร้างความเสียหายกับ creep เนี่ยจะสร้างความเสียหายถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ Max เอช พี นะครับเป็นเวลา ศูนย์จุดสาม วินาที ส่วนถ้าสร้างความเสียหายกับฮีโร่เนี่ยจะสร้างความเสียหายได้สูงสุด ห้าเปอร์เซ็นต์ของ Max เอช พี นะครับ cooldown เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า วินะครับ ซึ่งมันค่อนข้างโกงมากๆเลยนะครับ แต่มันจะแลกกับการที่ใน patch หน้าเนี่ยเมื่อเราทำการสังหาร God Slayer แล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถปล่อย God Slayer ตัวใหญ่ๆเนี่ยมันจะแทงป้อมได้แล้วนะครับ เพราะมันจะถูกเอาออกไป ซึ่งทุกคนเนี่ยก็คงจะคิดว่ามันคงจะขึ้นบ้านยากขึ้นใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งผมอยากจะบอกกับทุกคนเลยครับว่าไม่ต้องกังวล ซึ่งถึงแม้ใน patch หน้าเนี่ยเราจะไม่สามารถปล่อย God Slayer มันช่วยแทงป้อมได้ แต่เรายังมี creep Vanguard นะครับ โดย creep Vanguard เนี่ยได้ทำการปรับใหม่นะครับ โดยเมื่อเราทำการสังหาร Dark Slayer สิบห้า ทีแล้วเนี่ย creep Vanguard เนี่ยจะสามารถ stun ป้อมได้นะครับ โดยการโจมตีครั้งแรกของ creep Vanguard เนี่ยจะทำการ stun ป้อมแบบนี้นะครับประมาณ สอง วิ ซึ่งมันสามารถ stun ได้ทุกป้อมเลยนะครับ แต่ stun ได้แค่ฮิตแรกเท่านั้น ซึ่งเมื่อเราทำการสังหาร God Slayer ได้เนี่ย creep Vanguard จะเกิดมาเลนละ สาม ตัวใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งถ้าหากเราสามารถ force creep ทำให้ creep Vanguard น่ะสามารถชนพร้อมกันเลนละ สาม ตัวได้เนี่ยทุกคนก็ลองคิดดูสิครับว่ามันจะสามารถ stun ป้อมได้นานแค่ไหน ซึ่งความคิดส่วนตัว buff Slayer สิบห้า ทีใน patch หน้าน่ะก็เป็นอีกหนึ่งการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับสามก็คือการเปลี่ยนแปลงของ Spell Challenger อย่าง Execute นะครับโดยจากเดิมเนี่ยจะ cooldown อยู่ที่ เก้าสิบ วินาทีนะครับก็ปรับใหม่เนี่ยเหลือ หกสิบ วิแต่สิ่งที่เพิ่มขึ้นมานะก็คือเมื่อเราทำการกด Execute และทำการสังหารเป้าหมายได้เนี่ยจะทำการลด cooldown ลงเหลือแค่ หก วินะครับซึ่งผมมองว่ามันโกงเลยนะครับทุกคนเพราะกดได้เรื่อยๆอีกอย่างเนี่ยมันจะเป็นความเสียหายจริงด้วยนะครับทุกคนซึ่งไม่แน่ใน patch หน้าเนี่ยเราอาจจะได้เห็นหลายๆตัวนะใช้ Execute นะครับส่วนต่อมานั่นคือการมาถึงของการ remodel ใหม่ของโจ๊กเกอร์นะครับซึ่งการปรับใหม่ครั้งนี้เนี่ยโจ๊กเกอร์ค่อนข้างที่จะน่าเล่นมากๆเลยนะครับน่าจะกลายเป็น carry ที่โกงมากๆตัวหนึ่งเลย โดยจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับเริ่มที่การเก็บ stack ของโจ๊กเกอร์ก่อนเลยนะครับในปัจจุบันเนี่ยโจ๊กเกอร์จะเก็บ stack จากการที่ใช้ skill หนึ่งในการยิง creep หรือยิงฮีโร่เนี่ยก็จะได้ stack มาใช่ไหมล่ะครับแต่ปรับใหม่นะการเก็บ stack จะเป็นการใช้การตีปกติใส่คนนะครับส่วนทางด้านของ skill หนึ่งเนี่ยไม่สามารถเก็บ stack กับ creep ได้แล้วนะครับต้องยิงใส่คนเท่านั้น และเมื่อทำการเก็บ stack ครบเนี่ยโจ๊กเกอร์ทำการเปิดโหมดคลั่งนะครับซึ่งเมื่อเปิดโหมดคลั่งเนี่ยจะเป็นการเพิ่มความเร็วโจมตีกับความเร็วเคลื่อนที่นะครับและที่สำคัญเนี่ยเมื่อเก็บ stack ครบหรือว่าเปิดโหมดคลั่งเนี่ย skill หนึ่งจะที่ชาร์จนานมากๆกว่าจะยิงออกไปเนี่ยก็จะยิงเร็วมากๆเลยนะครับและที่สำคัญนะครับ skill หนึ่งเนี่ยสามารถลด cooldown ได้นะครับจากการโจมตีปกตินะครับแบบนี้เลย นี่ก็จะเป็น mechanic ของโจ๊กเกอร์ที่เปลี่ยนไปนะครับในส่วนของ skill สอง ultimate เนี่ยไม่ค่อยต่างจากเดิมเท่าไหร่นะครับซึ่งการปรับใหม่ของโจ๊กเกอร์เนี่ยส่วนตัวผมมองว่าโจ๊กเกอร์เนี่ยจะกลายเป็น carry ที่ trade lane ชนะได้แทบทุกตัวเลยนะครับย้ำนะครับว่าความคิดเห็นส่วนตัว และถ้าถามว่าเก่งแล้วกากกว่าเดิมส่วนตัวมองว่าเก่งขึ้นนะครับถือได้ว่าเป็น carry ที่น่าจับตามองอีกหนึ่งตัวใน patch หน้าเลยนะครับแล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับโจ๊กเกอร์ปรับใหม่ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์เลย และนี่คือทั้งหมดของ ROV จึงปังฝากกดติดตามด้วยนะครับสาระดีๆมีอีกเพียบ